มนุษย์ปัจจุบันมีอายุเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบสอง ปี ถ้าตอนนี้เรามีอายุ ห้าสิบ ปีแล้ว ก็จะมีชีวิตเหลืออีก ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น เวลาผ่านไปเร็วมาก เพราะฉะนั้นอย่าประมาท สิบ ข้อควรเตรียมตัวให้พร้อม ข้อที่หนึ่ง รักษาสุขภาพให้แข็งแรง เพราะอายุหลังเลขห้าเป็นช่วงขาลง สวยหล่อเป็นเรื่องรอง สตรองเป็นเรื่องหลัก ข้อที่สอง ทำงานเก็บเงินให้ได้ หากตอนแก่ไม่มีเงิน เวลาป่วยเกิดหนังเหนียวขึ้นมา จะตายก็ไม่ตาย แล้วจะเอาเงินที่ไหนมารักษา ข้อที่สาม ปลดหนี้เก่าและไม่สร้างหนี้ใหม่ ข้อที่สี่ มีที่อยู่เป็นของตัวเอง มีห้อง มีบ้าน มีที่อยู่เป็นของตัวเอง จะได้มีโลกส่วนตัว เอาไว้ฝึกทำสมาธิ ข้อที่ห้า เรียนรู้เทคโนโลยี เอาไว้ติดตามข่าวสารใหม่ๆบ้าง รู้ให้เท่าทันโลกปัจจุบัน จะได้ไม่ดักดานเป็นเต่าล้านปี ข้อที่หก พูดคุยกับลูกหลาน ให้ฟังเขาไม่ใช่ให้เขาฟังแต่เราฝ่ายเดียว จะได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดกันอยู่เสมอ ข้อที่เจ็ด เพื่อนดีๆไม่ต้องมีแยะก็ได้ ข้อที่แปด ฝึกคิดบวก เลิกอารมณ์ร้อน เลิกปากร้าย เลิกเป็นคนขี้เมา เพราะมันหมดวัยที่คนอื่นจะให้อภัยเราแล้ว มันไม่น่าเอ็นดูเหมือนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว ข้อที่เก้า ยิ้มให้มาก โกรธให้น้อย หัวเราะเยอะๆ ข้อที่สิบ อภัยให้กันในยามที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะอีกไม่นานต่างคนก็ต่างต้องแยกย้ายลาจากโลกนี้